แบบเคี้ยวๆเลยเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่ในช่องของ
เคี้ยวๆอย่างนี้เลยไหมทำหน้าไงสีทำหน้าไง
TONNAM พาทัวร์นะ
ไหนหมีฟันผุหมีฟันผุทำหน้าไง
ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mini World Block Us นะครับ จากที่ทำไมผมถึงลงคลิปนะครับ เพื่อนผมมันขอมานะ ผมก็เลยลงคลิป โอเคครับ
อีเหม็นขี้ อีเหม็นขี้
เขาอยากให้ผมลงคลิปนะผมก็ลงคลิปแล้วนะ ก็ ตอนนี้ผู้ติดตามผม5 คนขึ้นไปแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณที่มาติดตามผมด้วยนะ เสียงมันอาจจะดังไปหน่อยนะทุกคนขอปิดเสียง โอเค กดเข้าไปเลย ว่า โอเค ตรงนี้น่าจะเงียบสุดแล้ว โอเคตรง ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นแบบไหนนะทุกคน
เอ้าแก้ว เตรียมตัว
เล่นแบบนี้ดีกว่าเพราะผมยิ่งติด Attack อยู่
แก้วทำไมหนูไม่กินอ่ะ
<laughs>
ตักห่อไปดิ
ห่อไหมไม่ห่อไม่ห่อ
เอ้า
เคยได้ยินไหมเวลาคนทำแล้วมันจะแบบไม่อยาก
มันเข้าไม่ได้ทุกคน มันเป็นอะไรอ่ะ ผมว่ามันเข้าไม่ได้วะ นี่ไงผมว่าแล้ว ผมโหลดแมปมาเล่นเองดีกว่า
พี่น้ำมานอนใต้พัดลมดีๆดิ นอนใต้พัดลมดีๆ
พี่แก้วปลาหมึกอ่ะมันเป็นแบบนี้เหรอ
อร่อยไหม
หนูทำยัดไส้หรือมันเป็นของมันเอง
มันเป็นไข่เอาหมึกไข่
อ้าวเหรอ
อร่อยเหรอถ้าไข่มันอร่อยดิ
อืม
ก็ผมจะตัดคลิปนะครับตอนที่เข้าไปเลยนะฮะ
น้ำซุปก็อร่อย
โอเคครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปแล้วครับ
ปกติก็จะทำแบบน้ำข้นใช่ไหม วันนี้ทำน้ำใส
เล่นเอเลนดีกว่า
น้ำไม่ไปนอนตรงพัดลมมันนะ
ทุ่ม ไม่วิ่งเร็วจังวะ โอ้ วิ่งทีทะลุบ้านเลยอะ เฮ้ย เบียงวันนั้น โอ้ยมันคือไททันนี่หว่า ไปไททันเยอะจังเลย อะไรฟะ
ยายไม่ดูแล้วยายดูข่าวเนี่ย ยายดูข่าวแตงโม
ไม่เอาไม่ซื้อดีกว่า อุ้ยทำไมมันตีไอ้ แกเป็นคนที่ฆ่าแม่ฉัน ดีแน่ ดีแต่ อู้ทีเดียวตายเลยเหรอทีเดียวลอยเลยทุกคน โคตรโหดอ่ะโอ้ ผมตาย ปืนสำรวจเหรอ ว่าทำไมผมตัวสูงอ่ะ What the fuck ฮะ ทำไมผมเป็นไอตัวเนี้ย เหรอ ผมขอกลับไป เป็นเอเลนกันทำไมโอ้โหทำไมเอเลนกูตัวใหญ่อย่างเลยเนี่ยไป โอ้นี่เอเลนหรืออะไรวะเนี่ย ใส่ก่อน What the fuck that อันนี้อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ว่าตัวอะไรไปแล้วเนี่ย สนามเททันเกาะ ซื้อ ไม่ได้วะ ผมว่าผมบ้าเลยตัวเอเลนทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยผมขอเข้าเล่นใหม่ก่อนนะฮะเมื่อกี้ตัวเอเลนมันโคตรใหญ่เลยเฮีย โอเคผมขอเข้าเล่นใหม่นะทุกคน เล่นเดียวเลยเล่นเดียวเลยเล่นเดียว รุยเดียวเลย คนเดียวกูก็สู้ไหวเว้ย มันมีหน่วยตำรวจอยู่นี่หว่าทำไมกูไม่วางวะ โอเคอะ หวังว่าคลิปนี้จะลงได้นะรีวาย ไททันหนูไม่ผมไม่อยากเป็นไททันวะผมอยากเป็นเอเลนมากกว่านะฮะ ซึ่งผมชอบเป็นเอเลนเดี๋ยวเตียงนอนหนึ่งคนมีอันเดียวไม่ใช่เหรอทำไมมีสองอันวะชิบหาย เอเลน ไอตัวที่เป็นกล่องสุ่มไททันนะว่าแต่กูจะได้ใครสันหลังไอ้คนเนี่ย เฮ้ยไททันกามเหรอ กลายเป็นไททันกามแล้ว ตอนนี้ผมกลายเป็นไททันกามเรียบร้อยแล้ว กระโดดกัดแม่ง เอ้ยทำไมกูทะลุบ้านนี้อ่ะ เฮ้ย แปลงร่างที
แม่บอกแล้ว
แปลงร่างทีกระโด
รถมันมืด ตามไปจ่ายเงินก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเอาได้ไหม
โอ้ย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 ตายตายตายโอ้
กูบอกอย่างนี้ไม่รู้ยังไงนะ
ย โอ้ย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  กลับเป็นคนก่อนกลับเป็นคน กลับเป็นคนก่อนไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงอ่ะ
อยากได้หลาย
what the hell man เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วทำไมเอเลนกูตัวใหญ่ขนาดนี้
บ้าแล้วก็จะมาทำรถ
เอเลนกูเป็นไททันกามแล้วโอ้ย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  โอ้ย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 กูจะออกจากบ้านยังไงเนี่ย
เรื่องเนี้ยไม่ได้ว่าห่วงหรอกแต่คือเขารู้นะว่า
พังแม่งเลย สัตว์ออกไม่ได้ดีนัก
บอกเลยว่า
โอ้บินเลย
มาหรือยังหรือไม่มาหรือยัง
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ไงแม่ อันตรายนะขนาดหนูตาดีๆขับตอนคืนยังมองไม่เห็นเลยตีมัน
ทึบ โอ้ยตีไททัน โอ้โหทำไมหน่วยสำรวจมันเยอะเยอะวะเนี่ย
ไม่ได้ห่วง แต่พ่อนั่นแหละ
ไอ้ชิบหายถอดไขสันหลังออกก่อนถอดก่อนโอเคตัวเล็กแล้ว
กูจวนกูเสียแล้ว
ถอดไขสันหลังออกก่อน โถ่
เอาเงินไปให้เขา
ย
ไหนบอกว่ารถฟิล์มมืด
ทุบ
มันอยู่ที่ไหนอะบ้านคนเนี้ย
ไขสันหลัง
ไม่เกาะเนี่ย
บ้านผู้ช่วยเนี่ย
ตรงเนี้ย
ร้านเปิ้ลตรงผมเนี่ย
นั่นเอเลนเหรอ
บ้า
ไททันเกาะ
เขานู่น เขาไม่เออใครจะถือมา
ไททันลิงเรียกไททันเอา
ความหมายว่าให้เอาตังค์ไปให้ก่อน้
โอ ยเยอะเหลือเกินวะ
ไปเถอะแค่เนี้ย
ดาบ 60 เมตรเลย
วนมาถูกทางหนูก็ออกไปนู่นอ้อมไปนู่น
ผมก็จะลองเป็นหน่วยสำรวจที่แบบ มันจะบินไปฆ่าไททันด้วยวิธีการนี้
ไอ้กู ไปเรียนเขาบอกว่าไอ้โอ๊คไข
ฮึบ เพราะว่าไททันมันจะอยู่แถวๆนี้นะ
มึงกูจะต่อไป
ฮึบ
2,300มันว่าอย่างเงี้ย
ไม่เจอเลยอะ ฮึบ เจอเปล่าวะ
โอ้ยโอ้ยคนละอันละหอมหน่อยค่ะ
ฮึบโอ้ยกระโดดสิ ไปโอ้ ทำไมสูงจังเลยวะเนี่ยเอ้ย
ศูนย์พักคอยน่ะ
ผมไต่กำแพงได้ผมเพิ่งรู้เนี่ย
โรงเรียนพ่อบอกว่าโรงเรียนกับวัดศาลา
What ผมไต่กำแพงได้ด้วย ทุกคน
แล้วก็ไม่ต้องเอาลูกไปหรอก
ผมสุดยอดเลยผมไต่กำแพงอ่ะอ้าว
แต่มันไม่ใช่ไม่ได้มี
ลอย ลอย ลอย
อ๋อหนู
ลอย
ต้องรอดิลูก
ตาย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 อย่างนี้กูตายตายตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้อันนี้นี่มาแล้วนี่หนูต้องกดหนูจะไปไหนหนูจะไปน้ำแข็งไหม
เอื้อ เลือดเหลือน้อยมากกระโดดลงไปตายดีกว่า
หนูก็ทำดีๆอะไปกระดึ๊บดีๆถูกจ๋าพุงป่องป่องพุงป่องป่อง
เอื้อ เอ้า เกิดที่แปลงร่างเป็นไททันเลยกู
เอาสลัดไปกินไหม แม่น่ะฝังแอปเปิ้ลไว้บนผัก
เดี๋ยว ยังไม่ถอดเลย ออกก่อน
เปิดป่านนี้ก็ยังไม่เจอแตงโม
โอ้ยทำไมกูตัวใหญ่
ยังเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ได้จมน้ำหรอก
ขนาดนี้ แก
เขาบอกว่าชาวเน็ตยังถามกันว่า
โอ้ดีใจ
ยังโมได้นั่งเรือหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
โอ้ยทำไมกูลอยเอ้ยฮึบโอ้โหสุดยอดมากครับ โอ้เป็นการแบบกระโดดที่สุดยอดมากฮะ ผมยังไม่ได้เจอไททันสักตัวเลยนะ หามันมีตัวไหมเนี่ยไททัน กระโดดแม่งเลยเชี่ยไม่เจอดีนัก อะไรวะเนี่ย มันมีไททันเลยเหรอ ว่าน่ะ โธ่ กระโดดขึ้นไปอึ๊บ ชึบ โอ้โหโดดสูงไปป่าวะเนี่ย ฮึบ กระโดดต่อกระโดดต่อกระโดดไปเรื่อยเลยกูโอ้ยลงน้ำแล้ว หาย โอ้โห กระโดดโอ้ย อะไรวะเนี่ย ตายจนได้โธ่ เราไปหาไททันกันดีๆดีกว่าฮะถ้าผมไม่หาไททันดีโอ้โหเชี่ยท่าเมื่อกี้โคตรเท่เลย โอเค เตรียมตัวตายได้เลยพวกไททันเดี๋ยวกูจะแปลงร่างไททันละ ใครดู มีใครสันหลังอยู่ โดนแน่ เฮ้ย เตรียมตัวแล้วก็ ฮึดเฮ้ย แปลงร่างกลางอากาศแม่ง เฮ้ยนี่แกอยู่ตรงนี้กันอย่างนั้นเหรอไททัน แกตายกันแน่ แล้วทำไมกูตายวะเนี่ย เอาทำไมกูกลายเป็นร่างโอ้ยกลายร่างเป็นไททันกามอีกแล้ว โอเคครับตอนนี้ผมได้กลับมาเป็นคนแล้วนะ มันอยู่ตรงขอบกำแพงเลยพวกไททันนี่ทำไมมันเยอะจังวะเชี่ย นี่มันอยู่ตรงนู้นครับ กระโดดแม่งเลย ดีอ่ะกูเจอมึงแล้วไททัน เรียกแม่กูเข้าไปอย่างนั้นเหรอ ได้เวลาหน่วยสำรวจออกที่ โอ้หน่วยสำรวจมันเล่าว้อยกูจะฆ่ามึงให้หมดเลยเอเลนมาหมดแล้วเอเลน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 เอ ทำไมเอเลนเยอะจังวะ เชื่อนั่นมันคือไททันใช่ไหมเนี่ย นู่นเอเลนไปนู่นแล้วหนึ่งตัวชิบหายกูตาย เฮียบ ผมว่า ผมถอดออกดีกว่า กลายเป็นตัวเอเลนตัวเล็กละ หรือเปล่าวะ โอเคผมจะใส่ ใส่เอเลนตัวใหญ่ไป เดี๋ยวนะ นี่ใส่ไป แล้วเราก็ใส่รองเท้า ไอ้เหี้ยถ้ากูใส่กูก็เป็นไททันคอนนี่หว่า โอเค มันเป็นทบ ทุบเหรอ ทบอะไรของมันวะ โอเคผมจะใช้ตัวนี้ อันนี้เป็นดาบอะไรอะดาบอะไร ดาบ V3 เหรอ ฟันโอ้โหฟันที เดียวเลยเฮ้ยดาบเท่ว่ะเราไปจัดการไททันด้วยดาบนี้กันฮึบ กระโดดขึ้นไปก่อน ก่อนอื่นกูตายแน่นอนก่อนอื่นกูตายนั่นไงกูว่าแล้ว ว่าผมเล่นมั่วมากเลยเนี่ย แล้วทำไมมึงอยู่ ดู อ่ะชิบหาย ออกไม่ได้อีกมึง เอา เอา โถย โถ แค่นี้ก็ยังออกไม่ได้นะเอเลน แกมันไต่ยากจริงๆ ฟุ ยังออกไม่ได้เป็นอะไรวะ ปีนออกแม่งเลยจัด โอเคมึงไม่ออกนักดีไหม ใช่ไหมไม่ออกนักโจมตีอ่ะ โจมตีเอามานี่ อะไรตา โจมตีอันนี้ก็โจมตีอ่ะ ทุบ ได้เวลา ตีแดอ้าว บดทุบ อ้าว กระโดดดิครับรออะไร
ไอ้นายไปทำงานแล้วเหรอ
ทิ
ไปแล้ว
วนั่นมันกระโดดสูงอีกแล้ว
ไปช่วยลุงถือของหน่อยเร็ว
ฮะ
ไปช่วยลุงถือถังน้ำมันหน่อยเร็ว
ลุงไหนอ่ะ
ไปช่วยตา
ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
ต้นน้ำไปช่วยตาก่อนดิ
ผมไม่มีเวลาแล้วนะครับก็สำหรับคลิปก็จบไปเพียงแค่นี้แล้วนะครับบ๊ายบายครับ